สวัสดีครับผม มื้อนี้มีงานมารีวิวสองตัวนะครับ เป็นยกยิงทั้งสองเลย มาชมตัวแรกเลยครับ เป็นยกยิงประดู่ทั้งลำนะครับ ตัวนี้เป็นเซฟข้างนะครับ นี่สั่งเพิ่มเซฟข้างครับ ไกสแตนเลสครับ จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว รูสไลด์ CNC 45 เซนนะครับ ตัวนี้ ล่างเป็นประดู่ครับ มาชมท้ายครับ ท้ายกรีดลายสวยๆ ครับ ร่องนิ้วแจ่มๆ ครับผม ชมรายละเอียดใกล้ๆ ครับ ฟักสนิทครับ ตัวนี้ 2,600 นะครับ สเปคนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ 2,300 ครับ เพิ่มเซฟข้าง 300 ครับผม เป็น 2,600 นะครับ สนใจสั่งทำได้ครับผม ตัวที่สองก็เป็นยกยิงประดู่ทั้งลำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นประดู่ทั้งลำ ไกสแตนเลส เซฟนกนะครับ ตัวนี้เป็นเซฟนก ล่างฝังทองเหลืองครับผม ล่างฝังทองเหลือง ปีก รูสไลด์ CNC 55 เซนนะครับ จับท่อเป็นสแตนเลสครับ ชมท้ายครับ กรีดลายสวยๆ ครับ ร่องนิ้วเกี่ยวๆ ครับ นี่ครับ เป็นล่างทองเหลือง ล่างฝังทองเหลือง ไกสแตนเลสเซฟนกครับ สเปคตัวนี้ก็เริ่มมาจาก 2,300 แล้วครับ 2,300 มาฝังทองเหลือง 400 นะครับ แล้วก็มาเพิ่มปีกค้างคาว 55 เซนอีก 100 นะครับ ตัวนี้ 2,800 นะครับ สเปคนี้นะครับ ล่างฝังทองเหลือง